แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการ สาม แต้มเพื่อขึ้นไปทาบลิเวอร์พูลอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ห่างกันอยู่ สี่ แต้มด้วยกัน เพราะฉะนั้นเขาน่าจะบุกเราเต็มที่เลยครับ สิ่งที่พลพรรคปีศาจแดงของพวกเราต้องทำก็คืออดทน อดทน และอดทนครับ แล้วมีวินัยในเกมรับนะครับ ทีนี้ก็มาถึงจุดเด่นของพวกเรานะครับ แต่ที่ผ่านมาจุดเด่นตรงนี้มันหายไป ก็คือการ counter attack ที่รวดเร็วและคมกริบเลยครับ หวังว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยการ counter attack จะกลับมานะครับ แล้วก็หวังว่าแรดฟอร์ดจะเลี้ยงนะครับ แล้วก็ยิงประตูได้ เราอย่าไปคาดหวังแล้วนะครับ ตอนนี้ว่าแรดฟอร์ดในอายุ ยี่สิบหก ตอนนี้นะครับ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการมาจ่ายบอลให้เพื่อนๆอะไรเยอะแยะนะครับ ตอนนี้เขาน่าจะจ่ายยากครับ ถ้าจ่ายเนี่ยเขาเปลี่ยนสไตล์การเล่นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเรามาเชียร์ให้เขาเลี้ยงให้ผ่าน แล้วก็ยิงประตู